พิมซอนย่านั่งเครื่องบินส่วนตัวเท่านั้นอาบน้ำฝักบัวไม่ได้ หายหน้าหายตาจากหน้าจอทีวีไปสักพักใหญ่สำหรับคุณแม่สุดแซ่บพิมซอนย่าคูลิ่งแม้อายุจะเข้าเลข 4แล้วแต่เจ้าตัวนั้นยังคงสวยและเป๊ะไม่เปลี่ยนเพราะมันดูแลตัวเองอยู่เสมอโดยปัจจุบันพิมซอนย่าได้แต่งงานกับสามีนักธุรกิจโดมินิกวัชรศิลป์และมีลูกชายด้วยกัน1คนน้องคชาวัย6ขวบซึ่งตอนนี้สองพ่อลูกใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นหลักแต่พิมซอนย่าจะไปไปกลับกลับฝรั่งเศสไทยอยู่บ่อยครั้งเพื่อมาทำงาน ล่าสุดพิมซอนย่าควงเพื่อนสนิทลูกเกดเมธานีพูดคุยในรายการแฉเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตว่าตอนนี้รับงานถ่ายละครต้องอยู่ไทย2เดือนเสร็จแล้วบินกลับฝรั่งเศสไปอยู่กับลูกแป๊บๆก็มีงานกลับมาอีกเรียกได้ว่าตอนนี้เธอไม่กลัวการถูกแยงจมูกหรือเรื่องการกักตัวอีกแล้วเพราะทำบ่อยมากซึ่งบางช่วงทางด้านพิธีกรมดดำแอบล้วงลึกเรื่องคนสามีว่าตอนนี้ธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทประกันภัยในภาคพื้นเอเชียและเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ในภาคอีสานของประเทศไทยเรียกว่าชาตินี้ไม่ต้องทำงานก็ได้แต่พิมซอนย่ายืนยันว่าเธอรักงานและมีความสุขในการทำงานเสมอแต่ถ้าหากมีช่วงเวลาก็จะพาไปขี่ม้าซึ่งเป็นงานอดิเรกตอนนี้แอบซื้อไว้4ตัวเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ชีวิตดีๆจนน่าอิจฉาจริงๆค่ะโดยทางด้านลูกเกดและซินดี้เพื่อนซีเมาเรื่องลูกพิมพ์ว่านั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเรียนเรียนหลายประเทศวันจันทร์เรียนเมืองไทยพฤหัสเรียนที่ฝรั่งเศสด้านพิมพ์อธิบายว่าถ้ามีงานอยู่ต่างประเทศนาน 6-7 เดือนเราต้องสมัครเรียนให้ลูกไว้ที่ฝรั่งเศสด้วยแต่ส่วนมากอยู่ที่ไทยถ้าเราอยากให้ทุกประเทศที่ไปมีที่เรียนให้ลูกทางนี้พิธีกรลูกเกดก็ได้มาว่าเวลาบินก็ไม่บินปกติซึ่งทางด้านพิมพ์รีบแย้งว่าบินเป็นเมื่อถามว่าเธอเคยบินชั้นประหยัดด้วยหรืองานนี้ทำเอาพิมพ์ไปไม่เป็นเลยทีเดียวซึ่งทางด้านซินดี้ก็เสริมว่าเครื่องบินปกติก็ไม่บินต้องบินเครื่องบินส่วนตัวหรือเฮลิคอปเตอร์เท่านั้นโดยทางด้านพิมพ์อธิบายว่าเวลาไปเที่ยวสามีห่วงลูกกลัวลูกนั่งไม่สบายพอลูกชายชอบเวียนหัวแล้วเวลาไปไหนถ้าเกิน1ชั่วโมงคุณสามีให้ใช้เฮลิคอปเตอร์เลยเพราะลูกเวียนหัวเดี๋ยวลูกจะไม่สบายนอกจากนี้ทางด้านมดดำยังได้เสริมว่าเวลาอาบน้ำซึ่งปกติเราอาบฝักบัวคุณนายเขาจะไม่ได้โดยพิมพ์ก็ตอบว่าจริงเพราะไม่ชอบยืนอาบน้ำชอบอาบน้ำในอ่างน้ำมากกว่า